สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ On the ที วี นะครับซึ่งรายการนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Mad Father ใน part ที่สองนะครับ ซึ่งเอ่อผมเล่น part แรกไปแล้วนะครับ นะครับนี่จุด save นะครับเอามาออกไปก่อนนะครับนี่คือเอ่อตั้งแต่เอ่อไอผีสองตัวนั้นครับเมนแตกไปแล้ว นะครับนี่คือการเล่นใน อี พี สองนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี แรกนะครับก็ เอ่อไปดูก็ได้นะครับซึ่งที่ผมดูไปแล้วนี่ก็คือว่า เซฟนี่แม่ง หายากชิบหายนะครับซึ่งผมไปดูคลิปเก่าที่ part แรกที่ผมเล่นนะครับก็คือมันเป็นเก้า เก้า เก้า เก้านะครับอืม มันก็ไม่ถูกอยู่ดีครับคือมันก็คงไม่ใช่ part นั้นนะครับก็มันเขียนเอ่อก็คงไม่ใช่หรอกนะครับ อืม แล้วเอ่อไอ้บ้านไอ้ห้องนี้นะครับก็จะ เขามัน อันนี้จะเป็นห้องห้องสุดท้ายที่เราจะมานะครับแต่ คือเราสำรวจหมดแล้วไงครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ มาทางไหนนะครับ ไอ้ผีตัวนี้ก็ไม่รู้จะฆ่ามันยังไงดี นะครับ คราบเลือดนี่กูปวดหัว เออไอ้นี่ศพคุณพ่อปะเนี่ยไม่รู้ครับตั้งแต่ part แรกก็ยังไม่รู้นะครับ ใครมันกินนะไอ้เหี้ยหมาตัวนี้อีกอะ ช็อตเดิมนี่ครับผม เออใช่ใช่ที่ผมรู้มานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเอ่อ ทางห้องห้องนี้ดีกว่านะครับเอ่อห้องไหนวะ เดี๋ยวลืม เนี่ยห้องนี้ โอเคแล้วกดอันนี้แล้ว อ่าเอ่อ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปหาไอ้เหี้ยหมาตัวนั้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนนะครับอืม จะไล่ตามกูทำไม ไปห้องนี้นะครับ เรายนเราลอง เออ คือเราเก็บของมาสามอย่างนะครับ ไอสัตว์ทำไงเนี่ยฮะ คือผมงงนะครับตั้งแต่อุ้ยเย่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  อย่าตามกูมานะ Bed in โอ้ถ้ากูอ่านออกนะกูคงแบบ รู้เรื่องแล้วเนี่ยมันจะบอกว่ามันไปห้องไหนวะ มึงทำไมไม่เดินไป ฮะ หายไปไหนแล้วไม่เข้าห้องไม่ได้นะฮะ คุณรู้จักอันนี้ไหมครับ เก็บของเหี้ยไม่ได้เลยตั้งแต่เรารู้แล้วนะว่า รูปปั้นนี่มันใช้เป็นรหัสไม่ได้นะครับ ซึ่งเราจะทำไงดี ก็คือ นั่นคือคำถามนะครับ เอ้ยมันมีห้องล่างอยู่มันมีห้องล่างอยู่ ตามมาตามมาตามมา โอ้ย โอ้ย นี่ ห้องก็มีอยู่แค่นี้กระต่ายกูก็ไม่รู้ว่าเก็บไว้ที่ไหนไอ้เหี้ย เราลองสำรวจแถวๆมุมผนังนี้ดิ หรืออาจจะเป็นห้องเรา พากระต่ายออกมาเดินเล่นมันกลับบ้านไปเฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ใหญ่นะครับ โอ้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย เอ่อ เอ่อ ห้องรูมห้องรูมมันก็ต้องเป็นเกี่ยวกับห้อง ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ใต้ที่นอนคุณแม่มีอะไรบ้างวะ ตู้เซฟแม่ก็ไม่รู้บีเหี้ยอะไร หนึ่ง ฟลอร์ อืม ฟึบ อ่า น่าจะเกี่ยวกับห้อง ด็อก ไปห้องหมา อ๋อเดี๋ยวเราต่อไปห้องนี้ดีกว่านะครับ ไป นี่ใช่ป่าวะ ห้องนี้ก็ล็อกอีกไอ้สัตว์ นี่ไงนี่ไงใช่ละใช่ละ แล้วจากนั้นก็ อันไหนวะ มันต้องมีตุ๊กตาตัวไหนสักแห่งสิเอ้ย เกะกะไอสัตว์เอ้ย มีสักตัวไหมเนี่ยฮะ ฮะ ตุ๊กตาพวกเนี้ยฮะ ฮะ ฮะ มีสักตัวไหมเนี่ย ไม่มีสักตัวเหี้ยอะไรเลย แถวนี้ แถวนี้ อ๋อ ไม่มีอะไรเลย แล้วมันบอกให้มาห้องนี้มาหาแม่มึงเหรอครับ อืม โอ้ย อารมณ์เสีย อารมณ์เสียจริงๆ ปวดหัวเลยเนี่ย เอา มันจะเดินเลย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เอ้ย ดูทุกตัวแล้วเนี่ย ยกเว้นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ กดจนปวดมือแล้วเนี่ย แล้วมันมาให้มาห้องนี้แม่มึงเหรอครับ ลองปล่อย เอ่อ อ่ะ ปึ๊บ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  เออเดี๋ยวเราเราห้องห้องห้องนี้หน่อย นะครับ โอ้ยปวดหัว โอเค อืม กระต่ายให้ครับ แผนที่ดูแมปก่อน เดี๋ยวเราไปห้องแรกก่อนนะครับ บี โอเค เดี๋ยวเราดูว่าห้องนี้ห้องอะไร ห้องนี้ไม่ใช่นะครับ ถูกปะวะ อ่า อ่า โอเค ห้องนี้จะไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น นะ แล้วห้องนี้ล่ะ ห้องไม่มีนี่หว่า มันไม่มีชื่อเดียวอะ นี่ใช่ เอ่ออืม มันก็คง เอ่อ จะไม่เกี่ยวกับ เออ ใช่ห้องนี้นี่หว่าละ เกี่ยวกับห้องนี้ ไอ้เหี้ยเรากดไอ้ กระต่ายไปเผาแม่งเลย ไอ้เหี้ยมันไส้ กลัวเหี้ยกระต่ายไปปล่อยแม่งเลย มันไม่มีภารกิจที่จะให้ปล่อยและปิดมานะครับ แล้วมันมาห้องมันจะให้มาห้องนี้ทำแม่มึงเหรอครับฮะ มาทำไม ถูกปะวะ ดูดิ โอเคกระดาษนี้น่าจะสำคัญพอสมควรนะครับที่เอ่อ จะเป็นจะบอกเราได้ว่าห้องไหนเป็นห้องไหน นะครับแล้วอีกอย่างนะครับก็ โอ้ย โอ้ ย ห้องนี้ปะเนี่ยฮะ เออ ไม่เกี่ยวกับห้องนี้เลยเหี้ยผีเหี้ยสัตว์ เตะปากดีมั้ง อ่าห้องไหนเด้กูลืมไปแล้วโอ้ย อ่าโอเคลองไปตู้เซฟแล้วลองใส่รหัส ดูก่อนนะครับ มีหนึ่งตัวเดียวเราก็ต้องใส่หนึ่งตัวเดียวดีครับมันก็ไม่ถูกอยู่ดีแม่เย็ดไอ้เหี้ย เอ่อ วันที่หนึ่งฟอ เอ่อ มันอันนี้มันเป็นกระดาษที่แบบแบบบอกภารกิจทุกอย่าง ใช่ป่าวะไม่รู้อะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ซี่หา เฮ้ยเฮ้ยข้อแรกเริ่มรู้ละนะครับ is in มันบอก in รหัส for ลองหนึ่งรัวๆ ก็ไม่ถูกอยู่ดีแม่เย็ด อืมอืม อ่า มันใจอะ มันก็ไม่ถูกไอ้เหี้ยอืม มันต้องดูไอ้เหี้ยนี่ไปด้วยมันถึงจะรู้ โอเคเดี๋ยวเราลองกลับไปห้องเราก่อนนะครับ ห้องเรานี่มันไม่เกี่ยวกับในนี้เลยนะครับเราก็ต้องน่าจะลองไปเข้าห้อง ห้องขวา เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยห้องเนี้ย โอเค นี่ไง นะครับรู้แล้วนะเป็นเป็นห้อง แล้วเราเข้าห้องนี้ดิ มันก็ล็อกเลยเหี้ยอืม ฮัลโหล ไอสัตว์เอ้ยมึงจะไปทางไหนฮะบอกกูหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยมองหน้ากูหน่อย ไม่คุยกับกูอีกไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยนี่ก็มาพอกูไปมันก็หนีไอ้เหี้ยมึงบ้าบ่อยชายมึงจะมาทำไมครับฮะฮะเตะปากซะดีมั้งไอ้เหี้ย โอ้ย แล้วเกี่ยวอะไรกับห้องนี้เนี่ย ห้องนี้ล็อกต้องการกุญแจก็คือตู้เซฟมีอยู่ตู้เดียวไอ้เหี้ย ทำไงอ่ะ โอ้ มีคนไทยมั้งไหมเนี่ย ฮะ ใครอ่ะเนี่ย เฮ้ยหลบไป แล้วกูไปเซฟเหี้ยอะไรสองทีเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยตายตายตาย โอ้ย มันใส่ของอาญาได้ไหมฮะ ใส่ให้ตัวเองนะฮะไหนเรามาดูดิ เอ่อ press in อืม ไปห้องใหญ่เหรอ แล้วห้องใหญ่อยู่ไหนไอ้เหี้ยมาดิมานี่ดิ ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย อีกตัวอีกตัวอยู่นี่ ไอสัตว์ลงไปเร็วเหลือเกินพวกมึงเนี่ย โอ้ ไม่ต้องมาเลยนะไม่ต้องมายุ่งเลย ห้องนี้เหรอ เอ้าเซฟทำไมเนี่ย กูเอ่อ รัก ชิบหายเอ้ย หลอนชิบหาย เดี๋ยวว่างๆผมก็จะมา แคสเกมเอ่อ ไอ เอส นะครับเอ่อ ผีกระซวยหัวสือนะที่แก่นแตกที่สุดในโลกนะครับ สำหรับผมนะแก่นแตกที่สุดในโลกแล้วนะครับ โอ้ยปล่อยกระต่ายเลยเนี่ย หรือว่า ปลานี่วะ มันไม่ได้เขียนอ๋อ ทำไงดีทำไงดี กาเอ้ยอย่ายิงเด้อเฮ้ย ไม่ใช่คนดังอย่ายิงเด้อเฮ้ยเฮ้ย เชอะ กระดาษเผาได้ไหมเนี่ย โอ้ยแล้วขวดไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ กดมาหลายรอบแล้ว ไม่รู้ทำเหี้ยอะไรดีแล้วใครมาเมนแตกเนี่ยฮะอ๋อไอ้เหี้ยนั่นนี่เอง อ๋อ เมนแตกเหี้ยอีกนะ สัตว์พังเลยเหี้ยถีบมันก็ได้เหี้ย โว้ยทำไงเนี่ยฮะเล่นไม่เป็นด้วยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ตามมาจริงเลย ไม่ต้องมายุ่งเลย ทำไงเดี๋ยวฮะ ตัวมึงก็พอๆกับบันไดนี้มึงยังจะเรื่องมากไอ้เหี้ยเอ้ย นึกกด enter รัวเลยนะ อ้าย อ้องเลย อีคุณแม่ โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยกูปวดหัว เกมเหี้ยอะไรนะฮะ ยากชิบหาย ใส่รหัสอีกไอ้สัตว์รหัสอะไรเนี่ยฮะ เก้า สิบ เก้าศูนย์เก้ากัน ปี พัน เก้าร้อย มันไม่ได้ใส่รหัสที่อะไรนะ fraud อ๋อ เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะเดี๋ยวก็ลองคิดดูนะครับว่า มันเป็นอะไรนะครับว่ามันเกิดมาจากอะไร นะว่าเอ่อที่ผมเนี่ย ผมก็ลองคิดดูนะครับว่า อันเนี้ย มันแปลว่าอะไรนะครับ ก็ กูไม่พ้น <laughs> กูไม่พ้นเลยนะไอ้เหี้ยเดี๋ยว นะครับ เอ่อมันถามว่า มันต้องเกี่ยวอะไรกับคุณแม่ของเขาเนาะ อืม มันอาจจะเป็นคุณแม่นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับก็ อืม อารมณ์เสียว่าคิดไม่ออก ถ้าอีกถ้าอังกฤษ เอ่อที่เอ่อที่ถ้าถ้าที่ผม รู้นะครับว่า มันน่าจะเขียนว่าเอ่อ บันได ชั้นที่หนึ่งนะครับ เอ่อน่าจะเป็นอะไรนี่แหละนะครับมันน่าจะเป็นมีรหัสนะครับ เอ่อบันได อยู่ทางทิศตะวันตกออก จากชั้นเอ่อ อืม เอ่อที่ผมแปลได้นะครับ บาร์เลนะครับ ในหอชั้นหนึ่งนะครับทางทิศตะวันออกทางทิศตะวันออกนี่มันอยู่แถวไหนวะ ทางทิศตะวันออก นี่ไงทางทิศตะวันออก เฮ้ยรอยรอยเลือดนี่มันบอกเปล่าวะรหัส แล้วก็เอ่อ มันจะเขียนข้อสองนะครับว่า มันจะนานพอสมควรนะครับว่า มันผมก็ต้องใช้ บรรยายนะครับแล้วก็ออกมา ให้เหมือนเดิมนะครับว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ แล้วมันคิดเออมันจะกินจังดิเหี้ยเมื่อไหร่จะหมดนะฮะตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะไอ้สัตว์อ่ะปะเตะปากดิมั่ง ไม่ต้องแดกแล้วแดกจริงแดกจังเนี่ยเหี้ย เอ่อ มันน่าจะแปลว่า มันมีโคมไฟนะครับมันเป็นแบบมันเขียนว่าโคมไฟในห้องนะครับ เอ่อ โคมไฟนะครับในห้องมันต้องการโคมไฟในห้องโถง นะครับโคมไฟ ในห้องโถงทางเข้านะครับ มันคือมันเป็น แบบใบ้มาทุกอย่างนะครับ และอีกอย่างนะครับเราไม่มีโคมไฟเหี้ยอะไรเลยนะครับ แล้วกูจะไปหาโคมไฟที่ไหนนะฮะ ไอ้เหี้ยนี่ก็กินจังเนี่ยไอ้เหี้ย เรามันข้อแรกนี่ก็คือแบบห้องโถงนี่ก็คือเราผ่านมาก็คือชั้นนี้นะครับแล้วคือมาแล้ว และข้อที่สองนะครับมันมามันให้เนี่ยมันให้เอ่อมาตรงห้องโถงนะครับก็คือเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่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 ย อุ้ย เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยนะครับ พอเปิดเข้าไปนะครับ มันก็ออกมานะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปอ่านข้อสามก่อนนะครับว่า ข้อสามนี่มันจะบอกว่าอะไรนะครับ เอ่อ left เอ่อ left นี่มันสีแดงไม่ใช่เหรอ นะ left door เอ่อมัน มันจะมีตุ๊กตุ๊กตาสีแดงในห้องนะครับมันก็จะเป็น มันน่าจะอยู่ห้องเอ่อห้องของ ของเอ้ยของอาญาป่ะวะ อ๋อตุ๊กตานั้นไงในห้องนั้นไงตุ๊กตาหลายๆตัวเออใช่ใช่ใช่เลยเดี๋ยวเราไปก่อน นะ ไอ้อะไรเฮ้ย เดี๋ยวปัดเหนียวเลยนะครับตุ๊กตาสีแดงเหรอ มันไม่มีอ่ะ เนี่ยในห้องตุ๊กตานะ ไอโซ ปิเทนเหี้ยกูอ่านไม่ออก ตุ๊กตาสีแดง นี่กูกดมาทุกตุ๊กตาเลยนะมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สี่กันเลยดีกว่านะครับ เป็นห้องอีกแล้วไอสัตว์ อืม เอ่อ มันบอกว่านะครับมัน ภาพวาดนะครับน่าจะเขียนว่ามันน่าจะบอกว่าภาพวาดนะครับมันเขียนว่าวาดนะครับอันสุดท้ายนะครับมันจะเขียนว่าวาดนะครับจากนั้นนะครับ เอ่อเอ้ยภาพวาด ภาพวาดในในห้องนั้นปะวะในห้องอุ้ยเขี้ยมดกัด ใน ห้อง เอ่อห้องไหนวะ ไอ้เชี่ยกูลืมแล้วเนี่ย กูทวมทุกห้องแล้วนะ คือคำใบ้นี่มัน เอ่อเอ้ยภาพวาดนั่นไงใช่ใช่ไอ้เชี่ยข้างนอกนั่นน่ะ ภาพวาดไอ้ในห้องรับแขกใช่ปะเออใช่เดี๋ยวเราไปดูกัน ภาพวาดในห้องสีแดงห้องรับแขก อันนี้ถูกป่ะอันนี้มันชั้นหนังสือ โอ้ ผีมอือหือ เฮ้ย ห้องไหนเนี่ย นี่ไงภาพวาด ภาพวาดสีแดง นี่ไงเสื้อสีแดง someone อ่า ทุกอย่างนี่ก็ มันอยู่กันในภาพนี้นะครับว่า มันจะบอกอะไร นะครับ เอ่อเราต้องอธิบายนะครับค่อยๆใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรมากมายนะครับ ภาพวาดนะครับเป็นเอ่อเป็นภาพวาดที่สวยงามนะครับ beautiful นะครับสวยงาม นะฮะ รูปใดก็เกี่ยวข้องไม่ได้นะครับโอ้ยมดกัดอีกแล้ว มดเยอะชิบหาย อ่าน่าจะเป็นรูปภาพของเอ่อ ของใครวะ ภาพเอ่ออืม ของคุณแม่นะน่าจะเป็นเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่น่าไม่ใช่ของคุณแม่นะครับน่าจะเป็นแบบ ภาพวาดของเอ่อผู้หญิงงามผู้หญิงสวยนะครับน่าอยากเห็นไปใกล้ๆมากเลย นะภาพวาดผู้หญิง โฟ นี่กูต้องแปลเหรอเนี่ยโอ้ นี่ part สองแล้วเว้ยยังไม่คืบหน้าอะไรเลยตั้งแต่ตู้เซฟแล้วไอ้สัตว์ประตบแม่งเลย ห้องอ๋อห้องเมนแตกไอ้เหี้ยเมนแตกเต็มอ่างเลยสัตว์ โอเคนะครับก็เอ่อก็ มาเล่นกันคร่าวๆใน อี พี สองนะครับก็ ถือว่าไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนเดิมนะครับก็ขอจบรายการในเพียงเท่านี้นะครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ข้างล่างด้วยนะครับถ้า ผิดพลาดตรงไหนไปก็ขออภัยจริงๆนะครับก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่า มันเป็นเกมอ่าจริงๆนะครับเกมนั้นเป็นแนวเกมเกี่ยวกับเอ่อ มีความสำคัญอยู่ในเกมของเกมนี้นะครับก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมเล่นกันนะครับซึ่งนั่นคือเกมที่ผมจะเขียนไปนะครับในเกมนะครับอายาโซเฟียรักนะครับนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเกมอายาโซเฟียนะครับแต่มันเป็นชื่อเกม Mad Father นะครับซึ่งเป็นว่าเพราะพ่อบ้านะครับมันแปลว่าเอ่อที่ผมแปลได้นะมันเป็นพ่อบ้านะครับก็ขอจบรายการในเพียงเท่านี้นะครับใครชอบกด Subscribe ด้วยนะครับข้างล่างเลยวู้ โอ้ยปวดหัว